ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะ สำหรับกฎจักรวาลและความสำเร็จ อี พี ที่สิบแปด ใช้พลังจิตวิญญาณทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ถ้าใครที่ได้ฟัง อี พี ตั้งแต่ อี พี แรกมาจนถึงตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วพลังงานของจิตเราเนี่ยมันมีมหาศาลมากมายมากๆเลยนะคะและเราสามารถที่จะสรรสร้างมันออกมาเป็นสิ่งใดก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ที่จะฝึกฝนในการโฟกัส การใช้ให้เกิดขึ้น และการปลดล็อกสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นบ่วงค้างคาใจ ว่ามันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานข้างในของเราเคลียร์ เราจะสามารถต่อท่อตรงไปสู่เส้นทางของการดึง สิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิต และการใช้พลังงานจิตวิญญาณเนี่ย มันก็เป็นการเชื่อมต่อกับเรื่องราวในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ กฎจักรวาลทั้ง สิบสอง กฎที่เราเคยพูดไปเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงบางอย่าง ที่เราจะเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องปกติในชีวิตที่เราเจอตลอดเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นหยินหยาง หรือความเป็นทวิภาวะ หรือความเป็นหนึ่งเดียวที่เรารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คน หรือกฎอื่นๆมันก็เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตของเรา เพียงแค่เราอาจจะไม่เคยเอะใจ ว่ามันคือสิ่งที่เราใช้และดำรงอยู่กับกฎจักรวาลอยู่แล้ว จริงๆแล้วถ้าเราลองสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยเราใช้พลังงานของจักรวาลในการสั่งนู่นสั่งนี่ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ บางครั้งเราก็จะเคยเอะใจคิดนิดนึง ถ้าฉันได้ทำเรื่องนี้นะ มันน่าจะดีแน่ๆแล้วจู่ๆวันหนึ่งคุณก็ได้รับโอกาสในการทำสิ่งนั้น ถ้าหากคุณไม่คิดทบทวนกลับไปนะคะ คุณก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมันเป็นแค่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ผ่านไป แต่เมื่อคุณเข้าถึงการเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณและกฎจักรวาลเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า อ๋อ เนี่ยแหละพลังงานจักรวาลที่เราสั่นสะเทือนออกไปในวันนั้น มันได้รับแล้วในวันนี้กฎจักรวาลนั้นไม่ได้มีไทม์ไลน์แบบปกติมนุษย์โลกนะคะ ที่เราจะรู้สึกว่าขอสั่งเวลานี้เดือนนี้ปีนี้ได้ไหม บางทีมันจะจัดสรรมาให้ในเวลาที่เหมาะสมกับการเติบโตของเราค่ะ บางครั้งก็เร็วกว่าที่เราคิดไว้ บางครั้งก็ช้ากว่าที่เราคิดไว้ และถ้าหากเราหมั่นสังเกตเราจะเห็นว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราใช้พลังงานจักรวาลของเราสั่นสะเทือนออกไปเนี่ยมันมีให้เราเห็นตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดรถที่ว่างตลอดเวลาทุกครั้งที่เราจะเข้าจอด ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำงาน ในจังหวะเวลาที่มันเหมาะมากๆเลย โดยที่เราก็คิดไว้ว่าเราน่าจะได้ทำที่นี่แหละ อะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างการได้ของแจกของแถมของฟรีหรือแม้กระทั่งความโชคดีเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่า มันน่าจะเกิดกับเราได้นะ เรื่องพวกนี้ล้วนไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะความบังเอิญนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงเมื่อเราเข้าถึงการใช้กฎจักรวาลและก็พลังงานของจิตวิญญาณเราจะรู้ว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไป มีโชคชะตาที่เราเลือกเอาไว้ มีเส้นทางของจิตวิญญาณตัวเราเอง และเมื่อต่อจิ๊กซอว์ไปทีละนิดประกอบภาพไปเรื่อยๆมันกลับกลายเป็นภาพใหญ่ให้เราเห็น ว่าที่มาที่ไปของเส้นทางในการเรียนรู้ชีวิตเนี่ย มันมีเหตุมีผล มีปัจจัยของมันอยู่เสมอ และเราสามารถใช้จิตของเราในการสร้างโอกาสให้กับชีวิตของตัวเราเองได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมีทัศนคติและมุมมอง ที่เห็นโอกาส และเห็นข้อดีของบางสิ่งบางอย่าง เรามักจะได้รับสิ่งนั้นเสมอๆนะคะ และในทางตรงกันข้ามถ้าเราเห็นข้อด้อย หรือสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นในใจของเรามันดันเป็นด้านที่มันไม่ดีเนี่ย เราก็มักจะได้รับสิ่งนั้นเสมอๆด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นมันเหมือนดาบสองคมนะคะเพราะโลกนี้เป็นทวิภาวะที่เราต้องเรียนทั้งสองด้านจังหวะไหนที่มันมีข้อดีให้เรายิ้มรับและเรียนรู้วิธีการที่จะสรรสร้างมันในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อไหร่ที่จังหวะนั้นมันไหลไปทางข้อด้อยบ้างในบางครั้ง มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรามันไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่มันมีข้อดีแฝงเร้นอยู่ในข้อด้อยเหล่านั้นเสมอ เมื่อคุณเปิดใจเชื่อมต่อกับพลังงานภายในคุณจะรู้ว่า ทุกการเรียนรู้ของชีวิต เขาทำให้เราเติบโต และใช้พลังจิตได้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าหากคุณติดอยู่กับความคิดที่คับแคบและก็ตัดสินว่ามันมีแค่ขาวหรือดำ ในวันที่ด้านดำที่คุณไม่ชอบเข้ามาในชีวิต คุณจะปิดใจและมองไม่เห็นโอกาส แต่เมื่อไหร่ที่คุณโอบรับทั้งขาวและดำในใจของคุณทั้งด้านมืดและด้านสว่างในชีวิตของคุณ คุณจะเห็นว่าด้านมืดช่วงเวลาที่มันแย่ๆเนี่ย มันมีโอกาสแฝงเร้นอยู่ในนั้นที่คุณสามารถบ่มเพาะตัวเองเพื่อเตรียมตัวในวันที่จังหวะของโอกาสด้านสว่าง จะมาถึงคุณ นั่นแหละค่ะ คือการที่คุณรู้ว่าชีวิตกับจิตเนี่ย มันเชื่อมต่อกันอยู่ และมันไม่ได้สำคัญว่ามันจะส่งผลด้านดีกับคุณในเวลาไหน แต่มันสำคัญว่าคุณจะเห็นโอกาสในทุกๆด้านของชีวิต ทุกๆมิติจะมีความสวยงามอยู่เสมอค่ะ ขึ้นอยู่กับเรายินดีที่จะสังเกตมัน และเปิดตาเปิดใจ มองดูชีวิต อย่างแท้จริงหรือเปล่า เมื่อเราโอบรับโดยที่ไม่ตัดสินในทวิภาวะ ด้านใดด้านหนึ่งแล้ว เราจะเปิดใจมองชีวิตได้อย่างเต็มตามากขึ้น เราจะเปิดใจรับได้ทั้งด้านขาวและด้านดำ ทั้งความทุกข์และความสุข โดยที่ไม่บิดเบือนหรือปฏิเสธ เมื่อนั้นล่ะค่ะ พลังงานจิตข้างในของคุณ มันจะทรงพลังมากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องปิดกั้นตัวตนบางอย่างของคุณ เพื่อหนีสิ่งที่คุณกลัว จิตที่โอบรับทั้งด้านมืดและด้านสว่าง จึงสามารถทำงานได้อย่างอิสระ สามารถเห็นข้อดีและโอกาสในวันที่มืดมิด ในจังหวะที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ของชีวิต และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในวันที่แสงสว่างมาถึง ในจังหวะที่ชีวิตมันพุ่งทะยานขึ้นไปข้างบนได้มากขึ้น เพราะงั้นการใช้พลังจิตวิญญาณทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเนี่ย เราอาจจะเคยใช้มันอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่คุณเปิดใจเฝ้าสังเกตให้มากขึ้น และเห็นโอกาสดีๆที่คุณได้รับ จากการใช้พลังงานจิตวิญญาณ ในการดำรงอยู่ของชีวิตคุณ แล้วค่อยๆฝึกที่จะโอบรับทั้งด้านมืดและด้านสว่างในใจคุณ ทั้งความทุกข์และความสุข เมื่อคุณไม่หนีสิ่งใดเลย และคุณเฝ้าดูมันอย่างเต็มตา คุณจะมองเห็นโอกาสและความสวยงาม ที่ทวีคูณมากขึ้น และเมื่อคุณไม่เอาพลังจิตคุณไปเสียเวลาอยู่กับการปฏิเสธด้านมืดที่คุณไม่ชอบ คุณจะใช้พลังจิตของคุณในการมุ่งมั่นกับเป้าหมาย มุ่งมั่นกับการสร้าง ได้อย่างทรงพลัง เพราะงั้นการโอบรับทุกด้านที่คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้เนี่ย มันคืออิสรภาพในการใช้จิตของคุณให้ตรงประเด็นมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเกลียดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ มันจะสะท้อนออกไปข้างนอกค่ะ แล้วจิตของเราแทนที่จะโฟกัสไปที่เป้าหมาย เราจะโฟกัสในการหลบซ้าย เลี่ยงขวา กับสิ่งที่เราไม่ชอบ จนสุดท้ายมันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เพราะบางครั้งการไปถึงเป้าหมายของชีวิต และการทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันไปได้เร็วมากขึ้น มันอาจต้องพุ่งเข้าชนสิ่งที่คุณไม่ยอมรับมัน หรือสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นมัน ก็เป็นได้ เพราะงั้นเราแค่อยู่กับชีวิต อย่าง เห็นมัน อย่างแท้จริง ไม่ปฏิเสธด้านไหนเลย เพราะทุกด้านคือสิ่งที่หล่อหลอมให้มนุษย์เป็นมนุษย์ การเป็นคนอย่างเต็มคนที่สุดจึงไม่ใช่การทำตัวเป็นคนดี หรือการโอบรับแค่ด้านสว่าง แต่คือการเป็นทั้งขาวและดำอย่างสมดุลและเท่าเทียม เมื่อคุณโอบรับด้านมืดที่คุณเกลียด คุณจะใช้จิตวิญญาณของคุณนำทางคุณไปสู่ สิ่งที่คุณปรารถนา ได้อย่างเร็วและก็ง่ายดายนะคะ และทุกครั้งเราสร้างในจิตก่อนที่จะสร้างในชีวิตจริง ถ้าหากจิตคุณมองเห็นภาพรวมของสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างคมชัด ใส่ inner ใส่ความรู้สึก ใส่สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ ยิ่งมันมีพลังงานที่มั่นคงมากเท่าไหร่ มันยิ่งไปได้ไว แล้วก็ทำให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงได้เร็วเท่านั้น แต่สิ่งนี้ก็ต้องระวังค่ะ บางครั้งเรามักจะมีมุมที่หลอกตัวเองอยู่ เรามักจะคิดว่าเนี่ยแหละชีวิตของฉัน ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการงาน ต้องการบ้าน ต้องการรถ แต่บางครั้งพอมาโค้ชจริงๆ คุณอาจจะต้องการแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆ ในการใช้ชีวิต แต่ละวันเท่านั้นเอง เพราะงั้นถ้าหากเราตีโจทย์ความเป็นตัวคุณเองไม่ออก สิ่งที่เป็นตัวตนภายในของคุณก็สำคัญค่ะ ถ้าคุณตีโจทย์ไม่ออกว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง คุณก็จะหลอกตัวเองว่าคุณต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ บางครั้งเราชอบอ้อมโลกก่อนที่จะกลับมาตรงประเด็นนะคะ กว่าที่จะตรงไปตรงมากว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ย ชักแม่น้ำทั้งห้ามาตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ชีวิตอาจจะไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นค่ะ เพราะงั้น เราต้องเข้าถึงตัวตนข้างในและเข้าใจตัวเองและสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ เราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าหากเราไม่เข้าใจว่าตัวเราเป็นใคร เราเกิดมาเพื่ออะไร เราปรารถนาอะไร แค่จะใช้จิตวิญญาณให้เห็นภาพรวมเนี่ยก็ยากแล้วนะคะ แล้วชีวิตก็คงจะไม่ง่ายด้วย เพราะสุดท้ายถึงคุณจะประสบความสำเร็จ แต่การไม่เข้าใจตัวตนภายในของคุณ มันไม่ได้นำพาซึ่งความสุข มาพร้อมกับความสำเร็จนั้นเลย เพราะงั้นการเข้าถึงตัวตนภายในและการรู้ใจตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเห็นภาพรวมแล้ว มันใส่พลังงานกับภาพรวมนั้นได้มากขึ้น เมื่อคุณไขปริศนาสิ่งที่คุณต้องการออก อารมณ์ความรู้สึกและจินตภาพที่มั่นคงมันจะมาเองนะคะ แล้วเมื่อนั้นน่ะ การสร้างที่สำเร็จจากข้างในแล้วอ่ะ มันเหมือนการเขียนแบบแปลนบ้านหลังหนึ่ง ที่คุณรู้เลยว่าคุณจะต้องสร้างยังไง คุณจะต้องทำยังไงกับมันให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา ต้องใช้อิฐกี่ก้อน ต้องใช้ปูนทรายเท่าไหร่ ต้องใช้คนสร้างกี่คน แล้วดีเทลมันจะมาเองนะคะ หลังจากนั้นความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มันจะไม่เบี่ยงซ้าย เบี่ยงขวา มันจะไม่ต้องหลบนู่นหลบนี่ที่คุณไม่ชอบ แต่คุณจำเป็นต้องเผชิญ เพื่อก้าวเดินต่อไป และมันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเสียพลังงาน กับการที่คุณไม่เข้าใจว่าคุณกำลังสร้างอะไร คุณกำลังทำอะไร คุณทำไปเพื่อทำไม สิ่งเหล่านี้คุณต้องตีโจทย์ให้แตกทั้งหมด และสร้างมาในจิตวิญญาณก่อน แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น เพราะพลังจิตวิญญาณที่สร้างภาพรวมทั้งหมดให้คุณเห็นแล้ว และใส่อารมณ์ inner ความรู้สึกได้แล้ว มันจะนำพา detail ทุกอย่างในชีวิต ไปสู่สิ่งเหล่านั้น โดยอัตโนมัติค่ะ เพราะงั้นเพียงแค่คุณหมั่นเห็นว่าคุณใช้พลังงานข้างในสร้างอะไรอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณโอบรับด้านมืดด้านสว่างยอมรับทุกสิ่ง ที่คุณอาจจะต้องเจอและเผชิญหน้ากับมันในสักวันหนึ่ง โดยที่ไม่หลบเลี่ยงสายตา ไม่หลีกหนี ไม่หวาดกลัว เยียวยาตัวเองให้เรียบร้อย และค้นหาตัวตนภายในของคุณให้เจอ ว่าอะไรคือความหมายของชีวิต อะไรคือพลังงานที่คุณอยากจะใส่ พลังจิตวิญญาณเพื่อทำให้มันสำเร็จ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำทั้งหมดนี้แล้วอะสุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมากๆ กับการเข้าถึงความสำเร็จในชีวิต เข้าถึงพลังจิตจักรวาล และสรรสร้างชีวิตของคุณต่อไปได้ อย่างไม่สับสน อลหม่านในตัวเองนะคะ เพราะงั้นการใช้พลังจิตวิญญาณทำให้ชีวิตง่ายขึ้นน่ะ มันต้องมาฝึกที่การเข้าใจตัวเองก่อน การโอบรับตัวเองก่อน และการเรียนรู้ที่จะเห็นว่ามันเป็นจริงได้ก่อน แล้วทุกอย่างจะไม่ยากสำหรับชีวิตของคุณและเส้นทางของจิตวิญญาณค่ะ ร่วมก้าวเดินในเส้นทางของจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ